มันลืมหรือเปล่าก็ไม่รู้พวกที่จบปริญญาโทพุทธศาสตร์บัณฑิตอะไรอย่างเงี้ย เขามักจะลืมศีลห้า สงสัยเหมือนกับพวกไอ้ด็อกเตอร์ ไอ้ท่องกอไก่ถึงฮอนฮูกไม่จบอะไรเงี้ย อาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้น มันจะลืม ความจริงมันรู้แต่ว่ามันลืมอ่านได้อ่านออกเขียนได้ มันก็เลยลืมไป คิดว่าศีลข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ไม่มีโทษ ปกติผิดศีลห้าแต่ละข้อแต่ละข้อนี้มีโทษทั้งหมด ยกตัวอย่างง่ายๆศีลข้อมุสาวาทอย่างมหาสมปอง แกไปพูดสอดเสียดเขา ไปพูดดูถูกเขา ไปพูดเหยียดหยามเขา อะไรลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เอามาตลกขบขันแกก็หัวเราะสนุกสนานไอ้คนที่เห็นด้วยก็หัวเราะสนุกสนานไปแต่ว่าคนที่เขาที่ถูกเยาะเย้ยพูดถูกถากถางพูดถูกพูดดูหมิ่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ขำด้วยไปกับมหาสมปอง หนักๆเข้าไอ้ที่คำพูดของแกก็จะมากระทบแกเองก็ทำให้แกเป็นทุกข์เอง มัน ทำอย่างไงมันได้อย่างนั้นทำดีมันได้ดีทำชั่วมันได้ชั่ว มันเห็นผลไว ผิดศีลข้อที่ห้านี่เห็นผลไวมากที่สุดดีไม่ดีมหาสมปองนี่อาจจะโดนลูกปืนเขาก็ได้ถ้าไม่หยุด เขาไม่ได้ว่าพระนะถ้าไปพูดดูถูกดูหมิ่นเขามากๆไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่ง มันผิดกันทั้งนั้นไปพูดดูถูกผู้อื่นไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงห้าม แล้ว ศีลข้อสุรา มันก็ทำให้คนเราขาดสติ ทะเลาะวิวาทกันเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆคงไม่เท่าไหร่ไอ้มุสาวาทในท่านหนักถึงขั้นถึงฆ่ากันตายฆ่ากันตายเพราะข้อมุสาวาทนี่ก็เยอะ คนเรา ที่ฆ่ากันตายเพราะว่า ข้ออื่นก็ไม่เท่าไหร่ โลกเราเนี่ยมันจะฆ่ากันเพราะข้อมุสาวาทเนี่ยแหละพูดดูหมิ่นพูดดูถูกพูดเหยียดหยามผู้อื่น ไม่ฉะนั้นศีลห้านี่แหละ สำคัญที่สุดควรจะรักษาเอาไว้ให้ดี คนเรา ไม่ใช่ว่าเป็นพระเป็นเจ้าแล้วพูดอะไรก็ได้ มันจะส่งผลกระทบให้เราได้เห็นได้ไวๆแล้วทีนี้เมื่อเวลาเราพูดไปแล้ว ไปพูดส่อเสียดผู้อื่นเวลาเขาด่ามาเนี่ยเราจะมีความสุขไหม อย่างบางทีเขาอาจจะว่าเฮ้ยสึกเฮ้ยมึงเขาว่ามึงนี่เขาไม่ได้ว่าเราเป็นพระนะ ออกมาลักษณะอย่างนั้นแต่คนที่เขาสรรเสริญเขาก็โอ้ดี ถูกต้องพูดถูกอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเป็นสองอย่างขึ้นมา ไม่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้ไปพูดกระทบผู้อื่น มันจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิด ความไม่สงบขึ้นมาได้ สรุปศีลห้ามันก็ศีลทั้งหลายก็ตามมันหมายถึงความเป็นปกติ ถ้าจิตใจเราเป็นปกติอันนั้นเรามันเป็นศีล ศีลจะศีลห้าก็ตามศีล227หรือศีลไหนๆก็ตามมันอยู่ที่ความเป็นปกติของใจ ถ้าใจเราเป็นปกติใจเราก็มีศีล การรักษาศีลห้ารักษาศีล10ศีล227หรือศีลอะไรก็ตามก็อยู่ที่การรักษาใจให้เป็นปกติ เพราะสิ่งที่ทำให้จิตใจของคนเราไม่เป็นปกติก็คือกิเลสตัณหาของเรานี่แหละ ได้ยินเสียงอะไรมันก็เพลินไปตาม ได้ยิน ได้เห็นสิ่งอะไรก็เพลินไปตาม ได้ลิ้มรสอะไรก็ยินดีไปตามเพลินไปตาม พอได้รสดีก็เพลินไปตาม พอรสไม่ดีก็เสียอกเสียใจ คนผู้ยินดีในรสชาติของกาม มันก็พลอยเพลินยินดีไปกับเรื่องนั้น แล้วก็เพลิดเพลินไปตาม พอมันเสื่อม ก็ทำให้เจ้าของเป็นทุกข์คิดถึงอะไรอาวรณ์ เป็นเหตุอย่างนั้นถ้าไม่มีอย่างนี้ความเป็นปกติมันก็เกิดขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรารักษาศีลห้า การให้ทาน เพราะคนเรา